フェネックだよ。大きな耳が特徴かな。よろしくね。
เฟนิกซ์เป็นหนึ่งใน3เมนหลักที่ปรากฏตัวมากที่สุดภายในแฟรนไชส์ Kemono Friends ลักษณะทางกายภาพ เฟนิกซ์นั้นมีดวงตาสีน้ำตาล ผมสั้นสีขาวตัดกับสีครีม หูที่มีขนาดใหญ่ที่มีสีครีม มีติ่งเส้นผมที่ออกมาใกล้ๆกับหูสีดำ เธอสวมเสื้อสเวตเตอร์แขนสั้นสีชมพูอ่อน กระโปรงสั้นสีขาว และโบสีครีม เธอยังสวมเลกกิ้งสีครีมตัดกับสีขาว ที่มีขนปุกปุยอยู่บริเวณข้อเท้า เช่นเดียวกันกับ armlet ของเธอที่มีสีครีมตัดกับสีขาว และมีขนปุกปุยอยู่บริเวณข้อแขน สวมถุงมือสีขาว รองเท้าแมรี่เจนสีขาว หางที่มีขนาดใหญ่ปลายสีดำ บุคลิกภาพของเฟนเนกนั้น เธอเป็นคนที่ฉลาดและอดทนเป็นอย่างมาก และเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของแรคคูน เรานั้นสามารถอธิบายเฟนิกซ์ได้ว่าเป็นขั้วตรงข้ามกับอะไรซังอย่างแน่แท้ เฟนิกซ์เธอเป็นคนที่ใจเย็นเก็บตัวและชอบสังเกตมากกว่าที่จะวิ่งเข้าไปหาปัญหาโดยตรง เธอเป็นคนที่มีความฉลาดเป็นอย่างมาก เธอสามารถคาดคะเนการขึ้นของดวงอาทิตย์ได้ และภายในตอนแรกเธอก็สามารถเดาได้อย่างแน่ชัดว่าคาบังนั้นเดินไปทางไหน เฟนิกซ์นั้นเกือบที่จะเหมือนพี่สาวของอะไรซังอย่างสมบูรณ์แบบ เธอนั้นพยายามป้องกันไม่ให้อะไรซังนั้นไปเจอกับปัญหาที่ยากเกินจะแก้และรับมือไหว เช่นเดียวกันเฟนิกซ์ก็ปฏิบัติกับเพื่อนคนอื่นเหมือนกับอะไรซัง บทบาทในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 1 สวรรณา ในขณะที่อะไรซังกำลังดมหากลิ่นของคนที่ขโมยหมวกไป เฟนิกซ์นั้นก็ได้เดินตามหลังอะไรซังมา แล้วเธอก็ได้คาดคะเนว่าคาบังนั้นจะเดินไปทางไหน อะไรซังได้กล่าวว่าอาจมีภัยคุกคามครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับสวน เฟนิกซ์นั่นดูเหมือนจะไม่จริงจังสักเท่าไหร่ แต่ก็ตัดสินใจที่จะติดตามอะไรซังต่อไป ตอนที่ 3 ภูเขา ทั้งคู่ได้ไปพบกับฮิปโปโปเตมัสที่ขึ้นมาจากบ่อน้ำ ทั้งคู่ถามว่าเห็นใครที่มีวัตถุบางอย่างลักษณะคล้ายหมวกอยู่บนหัวหรือเปล่า ฮิปโปโปเตมัสยืนยันว่าเธอนั้นเดินทางไปอีกฝั่งหนึ่ง อะไรซังและเฟนิกซ์ก็เลยเดินตามไปทางนั้น ตอนที่ 4 พื้นที่ทะเลทราย หลังจากอะไรซังเกือบจะจมแม่น้ำไป เฟนิกซ์แนะนำให้แรคคูนนั้นระวังตัวให้มากขึ้น ทั้งคู่ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลหนึ่งที่สามารถคุยกับลัคกี้บีสได้ เฟนิกซ์ได้ถามจากัวเกี่ยวกับทิศทางของคนที่เอาหมวกไปว่าไปทางไหน ยังไม่ทันที่จากัวจะพูดเสร็จอะไรซังก็วิ่งไปทางภูเขาเสียแล้ว ตอนที่ 5 ชายฝั่งทะเลสาบ หลังจากที่อะไรซังได้รู้แล้วว่าใครเป็นคนเอาหมวกไป เฟนเนกกับอะไรซังก็นั่งกินกาแฟบนคาเฟ่ของอัลปาก้า จากนั้นทั้งสองก็เริ่มออกล่าอีกครั้งหนึ่ง เฟนเนกได้ปรากฏตัวในตอนที่ 7 8 9 10 11 และ 12 ต่อมา ในตอนสุดท้ายนั้นเฟนเนกนั้นได้ช่วยในการต่อสู้กับแบ็กเซโลเลียมด้วยการขุดหลุมบริเวณปลายขาของมันทำให้มันล้มลง และสามารถจัดการกับมันได้ โดยในชีวิตจริงนั้นจิ้งจอกเฟนเนกนั้นอาศัยอยู่ในบริเวณทางตอนเหนือของแอฟริกา โดยอาศัยอยู่ในทะเลทราย เฟนเนกจัดอยู่ในอาณาจักรแอนิมอเลีย ไฟลัมคอร์ดาตา ชั้นมัมมาเลีย วงแคนิเดียน เผ่าวอลปีส สกุล วิลเปสเซอร์ดา เฟนเนกเป็นสัตว์ที่มีขนาดเล็ก มักจะถูกคนนำไปเลี้ยงซะเป็นส่วนใหญ่ มันสามารถทนอากาศร้อนได้ดีในทะเลทรายออกหากินในเวลากลางคืนและกลางวันเป็นบางส่วน นิสัยของมันนั้นค่อนข้างเหมือนแมวผสมกับหมา บางครั้งนั้นอยู่สันโดษ ส่วนบางครั้งอยู่กันเป็นกลุ่ม มักกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา ชื่อเฟนเนกนั้นมันได้มาจากภาษาอาหรับ ฟานัก ที่แปลว่าสุนัขจิ้งจอก เฟนเนกนั้นยังได้ปรากฏตัวในสื่อหลายสื่อของ Kemono Friends อย่างเช่น Kemono Friends Pavilion ตัวเกมในภาคที่ 3 Kemono Friends Kingdom ในซีซั่นที่ 2 ในตัวเกมต้นฉบับ และละครเวที โดยให้เสียงพากย์และนำแสดงโดยคุณคานะโมโทมิยะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เฟนเนกเนี่ยเป็นตัวละครที่หลายคนนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมาก ผมเองก็เช่นกันครับ แล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ชอบเช่นกัน ครับ แล้วในตอนหน้าจะจำเป็นข้อมูลของตัวละครไหนใน Kemono Friends โปรดติดตามครับ